ที่นี่ไหมอะไร
เรียนที่นี่อ่
เอ
อย่างเงี้ย
อตัดสินใจหรือยัง
า
ตอนนี้ก็ยังครับผมตอนนี้ก็ ตัดสินใจยากอยู่เพราะว่ามีสองที่
เหรอคะ
ใช่ครับ
มีที่ไหนบ้างคะ
มี จำไม่ได้แต่มีอยู่ที่นึง
พูดได้เหรอ
ไม่คนพูด
แต่ก็ แต่กลัวไปแล้วก็แบบอันนี้ก็เลยแบบ
ค่ะ แต่คณะที่มีในใจไหมคะคณะคณะมีในใจไหมว่าอยากเรียนคณะไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยคิดยาก คือผมเป็นคนชอบเล่นกีฬา
ค่ะ
ผมก็จะเข้าคณะกีฬา ถ้าไม่ได้เข้านี่ก็ดนตรีก็ได้อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ถ้าสมมติว่าถ้าเราถ้าเรามาเรียนมหาลัยแล้วแล้วชีวิตที่ต้องเป็นหมอลำเนี้ยมันจะแบ่งเวลาได้เหรอคะ
ก็ แต่ถ้าแบบวิ่งไปวิ่งมาอยู่ใกล้อยู่อันนี้ก็สามารถไปได้เยอะบางทีก็อาจจะลาเลยก็ได้เพื่อมาเรียนมาเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่พูดถึงเหมือนก็เหมือนตอนนี้ถูกไหมครับเพราะว่าวิ่งวิ่งขึ้นลงต่างจังหวัดแล้วก็บ้านที่กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ ก็
เยอะ
คือเราทำแบบนี้มันก็เลยเป็นแบบชินชินแล้วหรือจะมีสองสามงานอย่างเงี้ยคือผมก็ไม่ได้กังวลว่าผมต้องแบบคิดมากไหมไอ้นอนน้อยไหมอะไรคือไม่ครับผมผมเอารถเป็นที่นอนหรือคือมันทำจนชินแล้วอะไรก็ได้อย่างเงี้ยมันก็เลยเกิดเป็นแบบว่าเราไม่ได้พะวงไม่ได้แบบกลัว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ถ้าอยากแอบถามดราม่าย้อนไปตอนนั้นเมื่อประมาณเดือนที่แล้วที่ขึ้นจอดำแล้วหลายคนเป็นห่วงเรามาก
เออมันเกิดอะไรขึ้นแฟนคลับหลายๆ
เออเกิดอะไรขึ้นทำไม
มัน
คนก็แบบ
ถึง
มันก็เลยเกิดว่า
ว่า
ถึงขึ้นจอด
อย่าทำแบบนี้อีกนะอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงขึ้นจอดำอะไรอย่างเงี้ย
ตกใจกันหมด
ก็มันก็เป็นความรู้สึกความรู้สึกหนึ่งที่ อาจจะมีแบบ ไม่ค่อยมีส่วนตัวเท่าไหร่เพราะว่าคือผมกลับบ้านแต่ละทีอะไรเงี้ยคือปกติก็พบญาติพี่น้องอยู่แล้วแต่ด้วยความที่แบบว่าเราอยากมีส่วนตัวเราแบบบอกว่าก็แม่ว่าเออ ไม่คือตอนแรกผมกลับบ้านไม่ได้บอกใครเลย
อ๋อเป็นเซอร์ไพรส์แน่
ใช่ครับแล้วทีนี้พอไปถึงบ้านพ่อก็ไปเจอคนนู้นคนนี้มามันก็เลยเป็นแบบอาจต้องแบบไม่มันไม่มีความ
อ๋อต้องการความส่วนตัว
เออเป็นความรู้สึกว่า
มันก็เลยแบบ
เอาเวลากลับบ้านแล้วอยากเป็นส่วน
ใช่
อยากส่วน
ตัวอยาก
มันก็มันก็เลยหน่
ตัว
ำไม่อยากเจอใคร
อยนิดนึง
อ๋อไม่
ใช่
แต่คุณพ่อชดเชิญเราหมดเลยทั้งหมู่บ้าน
อ๋อ
ก็ว่าได้
<laughs>
มันก็เลยเป็นแบบผม ตอนนั้นคือ อยากกลับเมื่อตอนนั้นเลย
เออ
อยาก
อยากกลับอยากกลับกรุงเทพเลย
คือแบบ feel แบบว่าแบบอยากกลับบ้านแล้วอยาก
ใช่
อยากไปพักผ่อน
อยู่ส่วนตัวกับครอบครัวเฉยๆไม่ได้อยากเจอญาติพี่น้องอะไรอย่างงี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราได้บอกคุณพ่อไหมคะ
บอกครับ
อืม
พ่อว่าไงคะ
เออ
ว่าไง
ก็เคลียร์ใจกันก็เปลี่ยน
ว่าอาจจะ
status เหมือนเดิม
ด้วยความด้วยความที่แบบว่าอ่า โลกตัวเองแบบมีคนรู้จักแล้วอย่างเงี้ยบางบางทีพ่อกับแม่ไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่าพ่อดาราแม่ดาราอะไรอย่างเงี้ยลูกส่งส่งตังส่งอะไรให้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เข้าเข้ามาหาเยอะจากคนที่ไม่เคยเข้ามาหาเลยอะไรเงี้ยก็เลยด้วยความที่แบบว่าอาจจะ
ค่ะ
มาเก็บตังค์มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
อ๋อพอเราเห็นว่าเราเริ่มส่งเงินให้ที่บ้านเยอะขึ้นญาติก็มายืมเงินอะไรอย่างนี้
ใช่ครับก็พยายามคอยเตือนสติพ่อกับแม่เยอะ
อ่ะแล้วอย่างเหมือนช่วงนี้เห็นแบบเล่น Facebook บ่อยขึ้นพยายาม up status ไปนู่นไปนี่แม้แต่ขึ้นรถไฟฟ้าก็ยังเล่าออกมาเล่าอะไรอย่างนี้
ก็ตอนตอนนั้น มันไม่มีตังค์เลยสักบาทผมก็เลยจะจะมางานที่กรุงเทพก็เลยแบบเฮ้ยเห็นตังค์ในเห็นตังค์ในโต๊ะเครื่องแป้งตอนนั้นอยู่ขอนแก่นผมก็เลยจะหยิบไปดีไหมเฮ้ยเรามีตังค์ในบัญชีอยู่อะไรพอพอไปได้ก็เลยพอถึงสนามบินที่สุวรรณภูมิเสร็จปุ๊บก็เลยลงไปที่ อ่ารถไฟฟ้าก็เลยมันน่าจะมีที่สแกนอยู่นั่นแหละผมเลยคิดพอไปกดเอ้ามันสแกนตรงไหนก็เลยไปถามพี่ยามพี่ยามครับอ่าสแกนได้ไหมครับไม่ครับต้องจ่ายเงินสดเท่านั้นก็เลยแบบ
ก็เหมือนเป็นประสบเป็นประสบการณ์แล้วว่าต้องมีเงินสดติดตัวบ้าง
คน คน ใช่ครับค้นกระเป๋าตังค์ไม่มีเลยสักบาทมีแต่ มีแต่แบงค์ของเอ่อออสเตรเลียเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้
ก็คือจ่ายไม่ได้
ใช่ครับจ่ายไม่ได้ก็เลยขึ้นตอนนั้นขึ้นไปลิฟต์แล้วก็เลยคิดว่า เราต้องหาคนที่เป็นคนไทยใครก็ได้
อันนี้เขารู้ไหมว่าเราเป็นดาราในในใน ในในสถานที่ตรงนั้นอย่างเงี้ย
ไม่ครับพอดีพี่เขายืนอยู่อยู่อยู่ข้างหน้าผมพอดีผมก็เลยแบบเออพี่ครับขอโทษนะครับพอดีผมไม่มีตังค์ขึ้นรถไฟฟ้าผมขออ่าสแกนโอนตังค์แล้วเอาเงินสดได้ไหมครับพี่เขาเลยบอกได้ครับเลยก็เลยแบบโชคดีไปหน่อยเกือบไม่ได้กลับบ้านแล้ว
ก็ยังดีว่าเจอคนใจดี
ใช่
แต่เมื่อกี้สัมภาษณ์น้องท็อปมาเขายอนเราใหญ่เลยว่าเดี๋ยวนี้ร้องเพลงดีขึ้นแล้วก็เริ่มร้องเพลงช้ากับขึ้นแท่นเป็นพระเอกหมอลำแล้วแบบเสียงเอื้อนเสียงอะไรอย่างเงี้ย
ร้องเพลงดีเออฝึกเพลงช้าด้วย ยังไงบ้างคะ
ก็มันก็ดีสำหรับผมแต่ว่ากับคนอื่นไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมก็ พยายามที่จะให้มันผิดพลาดผิดพลาดน้อยที่สุดเพื่อจะอ่าให้มันดีขึ้นให้คนเห็นแบบผมพัฒนาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อย่างอย่างเพลงที่ทำกับน้องท็อปเพลงอะไรนะพี่ชายอะไรนะ
พี่สอนน้อง
แล้วพี่สอนน้องอันนั้นคือ featuring กับท็อปเลย
อันนั้นคือผมเป็นอะไรที่ผมกลัวมากเพราะว่า พี่เขาก็ร้องเพลงเก่งอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งเป็นแบบแชมป์เลยอะไรเงี้ยผมก็แบบ ก็คือด้วยความที่ผู้ใหญ่เขาเมตตาเขาแบบ ร้องพอก็ได้นะเอาตามที่ลูกร้องได้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ผมก็เลยแบบกั้นใจ
อ่ะ
<laughs> กั้นใจเพื่อจะไปอัดเพื่อจะไปร้องอะไรแต่พอแล้วก็ไม่ได้คาดหวังด้วยว่า มันจะล้านแตก ผมก็ทำงานปกตินี่แหละแต่พอตกเช้ามาคือผมเข้าไปดูขึ้นหนึ่งล้านคือ
ดีใจไหมฮะ
ดีใจครับเพราะว่าผมไม่ได้คาดหวัง
เห็นบอกว่าแล้วซิงเกิลเพลงเดี่ยวเราแค่เหลือเหลือแค่ไปไปลงเสียงใช่ไหม
ใช่ครับอ่าแล้วแค่ไปไปลงเสียงแล้วก็ เราปล่อย
แต่เนื้อร้องอะไรจำได้หมดแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ ยัง <laughs> ทำแต่งานไม่ค่อยได้ฟัง
ตื่นเต้นไหมคะเดี๋ยวต้องหาเวลาเพื่อที่จะไปอัดเสียงเพื่อที่จะเป็นซิงเกิลเดี่ยวของเราอะไรเงี้ย
ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะครับเพราะเป็นซิงเกิลที่ร้องเดี่ยวแล้วคนจะฟังไหมอะไร
อ่ะอย่างนี้พอมีซิงเกิลเดี่ยวอย่างนี้พอฤดูกาลหน้าก็ขึ้นแท่นเป็นพระเอกหมอลำเต็มตัวแหละ
ก็
โชว์เดี่ยวเลย
ถามว่าขึ้นแท่นพระเอกหมอลำผมก็ไม่ได้แบบเออ อยากขึ้นไปอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่เห็นความสามารถตัวเองแล้วอะไรก็ขอเป็นแค่ดาวร้ายตัวน้อยก็พอ
ต้าวหยองถามเรื่องนี้หน่อยหลายคนก็ cheer up เรื่องระหว่างน้องต้าวหยองกับน้องดำดงน้องนุ่นเนตรชนกอ่ะเขา cheer up อยากให้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมก็อยาก มาร่วมงานกันอยู่นะฮะแต่ด้วยความที่แบบ
เคยเจอเคยเจอกัน
ยังยังไม่เคยเจอ
เอาเหรอ
อยากเจอไหม
แต่ล่าล่าสุดหยงไปเปย์นุ่นอยู่ใน TikTok ด้วย
ไปเป็นรุ่นในในแอปพลิเคชันหนึ่ง
เออเออเอาสิ
ถามว่าเรื่องเปย์นี่ก็คือ สำหรับผมนะคำว่าเปย์ผมจะไม่ใช้ผมจะใช้คำว่าให้กำลังใจกันและกันมากกว่า
อ่าส่งกำลังใจส่งกำลังใจ
ใช่
จริงๆแล้วแบบแฟนคลับบอกว่าอยากให้โคจรมาเจอกันจะมีโอกาสได้เจอไหม
ไม่แน่ใจครับ <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกัน
มาถามเรื่องบ้านหน่อยดีกว่าเออแบบว่าควัก
อ่ะ เห็นไหมเงินสดเนาะเห็นไหม
ควักเงินสดเลยความภาคภูมิใจแบบว่าครั้งนี้ยิ่งใหญ่มากอะไรยังไงครับก็ยอม
คือตอนแรกผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะซื้อคือตอนนั้นคือผมต้องทำงานอย่างเดียวที่ว่าเราต้องหาตังค์ได้เยอะเพื่อจะให้ทุกคนได้สบาย พ่อก็เลยเด้งขึ้นมาบอกว่า ลูกอยากซื้อบ้านไหมอยากซื้อเป็นของตัวเองไหมตอนนั้นก็คิดว่า ถ้าซื้อไปแล้วมันก็เสียตังค์แต่ว่ามันก็ได้ของกลับมาของเป็นแบบเป็นสมบัติของตัวเอง ก็เลยตอนนั้นก็คิดน้อยคิดใหญ่ ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะพ่อขี่รถพาเดิน
เห็นเราดูหลายหมู่บ้านเลย
พา ใช่ครับสี่หมู่บ้านได้หมู่บ้านที่ห้า
อ่า
คือมันถูกใจแหละสงบด้วยเงียบด้วยอะไรเราชอบ
อยากพาพ่อกับแม่ที่อยู่ที่ขอนแก่นใช่ไหม
อาจจะเออ
แก่น
มาอยู่
มาอยู่ที่
มามาอยู่ที่
ที่กรุงเทพไหม
นี่ไหม
นี่ไหม ก็จะได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น
อันนั้นอยู่กาฬสินธุ์
มาอยู่กันสิ
อยู่กาฬสินธุ์ผมก็อยากพามาแล้วก็อยาก พาพ่อกับแม่มาที่ผม ใฝ่ฝันว่าอยากเคยอยากเคยขึ้นเครื่องบินอยากเคยไปบ้านที่ตัวเองมีอะไรอย่างเงี้ยตอนตอนนี้ก็สี่ปีแล้วก็ยังไม่เคยพ่อกับแม่มากรุงเทพ
แล้วเราเองอะได้ได้ไปนอนกี่ครั้งเราคิดดีกว่า
เออแล้ว
ไม่ถึง
ไม่ถึงหนึ่งครั้งครึ่ง
ไอ้ก็ ก็มีโอกาสก็แวะไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เพราะช่วงนี้ก็คือแบบเป็นช่วงหน้างานใช่ไหมก็งานเยอะแล้วเห็นบอกว่าช่วงนี้
ใช่ครับ
พ่อก็ช่วงสกรีนในเรื่องของการรับงานเพราะรับงานไลฟ์สดเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วก็ขายของเก่งมากเดี๋ยวนี้
ลงมากรุงเทพรอบนี้ผมไม่ได้ไปไหนเลย
ค่ะ
ไม่ได้ไปซื้อชุดอะไรที่ช้อปปิ้งเป็นน้ำหอมอะไรเงี้ยไม่เลยไป
รับงานไลฟ์สดอย่างเดียวเลย
ตื่นขึ้นมาแต่งหน้าไปงานตื่นขึ้นมาแต่งหน้าไปงานตื่นขึ้นมาแต่งหน้าไปงานอย่างวันนี้ก็
ไปไลฟ์มาเมื่อกี้
ใช่ครับ
ชอบไหมคะชอบงานไลฟ์สดไหม
เออการขายของ
ผม
แล้วขายเก่งนะ เอฟ ซี แบบแม่แม่มาช่วยกันซื้ออะไรอย่างเงี้ย
เออหลายๆคนก็ชื่นชม
มันก็ชอบนะครับมันก็ชอบด้วยความที่ทำไมถึงชอบเพราะว่าเราเป็นคนที่พูดน้อยอยู่แล้วแล้วทีนี้มันก็เลยเกิดเกิดว่าถ้าเรารับงานแบบอย่างนี้บ่อยๆเราอาจจะแบบพูดเก่งขึ้นพูดเยอะ
อืม
มันฝึกพูดเราไหมครับ
ขึ้น ฝึก
อย่างที่สมมติว่าวันนี้เราจะไปไลฟ์สินค้าตัวไหนเราต้องทำการบ้านก่อนไง
ปกติ ทำครับแต่ไม่ไม่ทำไม่ได้
เออ
<laughs> อย่างอย่างอย่างนี้คือผมแต่ก่อนเปรียบเทียบกับตอนนี้แต่ก่อนผมคือ ถามปุ๊บตอบปั๊บถามปุ๊บตอบปั๊บเป็นคำเป็นคำเลยแต่ทุกวันนี้ก็
อืม
พูดเยอะขึ้น
พูดเก่งขึ้น
ก็มี skill การ entertain เวลาแบบไปเจอแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้จากตรงนี้ด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ